รวมเทคนิคการตีวิปปิ้งครีมแบบต่างๆ whippingcream นะคะก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมที่จะมีปัญหาต่างๆต้องตีระดับไหนคะมันถึงจะปาดเค้กได้สวยแล้วก็วิปปิ้งครีมเนี่ยมันสามารถผสมอะไรได้บ้างคะเกิดว่าหัวตีมันต่างกันเนี่ยมันจะให้ผลแตกต่างกันยังไงนะคะวันนี้ค่ะเรารวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาไว้ให้แล้วค่ะ เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องการตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้น stage ต่างๆนะคะอันนี้สงสัยกันมามากเลยว่าจะต้องตีวิปปิ้งครีมแบบไหนบ้างนะต้องให้มันตั้งยอดอ่อนตั้งยอดแข็งหรือว่าแบบไหนมันเหมาะกับการปาดวิปปิ้งครีมหรือแบบไหนเหมาะกับการแบบแบบบีบหรือว่าแบบไหนเหมาะสำหรับการเอาไปเป็นมูสนะคะการตีวิปปิ้งครีมเนี่ยนะคะมันก็จะมี stage ระดับต่างๆแยกเป็นหลักๆอะค่ะก็คือสาม stage นะคะแบบที่หนึ่งนะคะก็คือเป็น soft peak แบบที่สองก็คือ firm peak นะคะและแบบที่สามก็เป็นแบบ stiff peak นั่นเองนะคะ soft peak เนี่ยนะคะก็เป็นหรือเราเรียกกันง่ายๆนะคะว่าตั้งยอดอ่อนนะคะก็แปลว่าตอนที่เราตีไปแล้วแบบครีมมันยังรู้สึกว่าเหลวๆอยู่แต่มันเริ่มตั้งยอดแล้วแต่พอที่เราแบบว่าจับหัวขึ้นมาเนี่ยค่ะวิปครีมมันก็อยากจะย้อยลงไปอย่างเงี้ยค่ะโค้งย้อยลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเราเรียกว่า soft peak นะคะอีกแบบหนึ่งนะคะเราก็จะเรียกว่า firm peak นะคะอันนี้เป็นอันที่กำลังดีมากนะคะเหมาะสำหรับการปาดเค้กนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับบีบเวลาที่เราบีบเป็นพวกแบบว่าดอกต่างๆเลยนะคะมันก็จะบีบได้สวยงามมากเลยนะคะ firm peak นี่นะคะก็คือพอเราจับหัวตะกร้อขึ้นมาชูขึ้นมาแล้วนะคะไอ้เจ้าตัวครีมอะค่ะมันจะย้อยโค้งกลับมาแค่นิดเดียวแล้วคงอยู่นะคะไม่ได้ไหลย้อยฟื้บลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะแบบนี้เราเรียกว่า firm peak ค่ะช่วงที่เป็น firm peak เนี่ยนะคะเวลาที่เราจะเติมน้ำเชื่อมหรือเติมอะไรต่างๆเติมส่วนผสมอะไรเข้าไปก็เติมในช่วงนี้แหละค่ะส่วนอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า stiff peak นะคะ stiff peak นี่ก็คือมันจะเป็นการตั้งยอดแข็งค่ะเวลาเราชูหัวหัวตะกร้อขึ้นมานะคะครีมมันก็จะตั้ง ตั้งตรงอยู่อย่างนี้เลยนะคะไม่มีการโค้งงอลงมานะคะ ถ้าถามว่าเวลาปาดเค้กปาดง่ายไหมคือ control ง่ายค่ะแต่ว่าเวลาเราปาดไปมันจะไม่ค่อยตามมือเราเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่เราจะเอาไว้แบบบีบเป็นพวกมูสเป็นพวกอะไรพวกนี้นะคะเท่านั้นเองนะคะแต่จริงๆอ่ะมันมีที่แบบว่าตีเราตีไปเนี่ยอีกอันนึงค่ะมันก็คือเราตีแล้วมันจะ over เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเราตีเราแบบเราตีนานๆหรือว่าอุ้ยมัวแต่ไปรับไลน์คุยโทรศัพท์เนี่ยแล้วเราปล่อยตัวนี้ทิ้งไว้อ่ะมันจะเกิดการแยกชั้นกันขึ้นมานะคะอันนั้นก็คือแปลว่า over ไปแล้วนะคะเราก็จะไม่ค่อยใช้กันนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็เป็นที่สงสัยกันมากๆเลยค่ะว่าไอ้เจ้าวิปปิ้งครีมเนี่ยเวลาที่เรามี base ของวิปปิ้งครีมมาเนี่ยเราจะสามารถผสมอะไรลงไปได้บ้างอย่างตัววิปปิ้งครีมนะคะถ้าเป็นวิปปิ้งครีมที่มันเอ่อมีพวกปริมาณไขมันในสูตรสูงๆนะคะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะมันจะก็จะเป็นครีมที่มีความมันของมันอยู่ในตัวมากๆเลยนะคะแต่ว่า base ของมันจะเป็น base ที่จืดนะคะ เราก็จะสามารถผสมสิ่งต่างๆลงไปได้นะคะ ให้เป็นรสต่างๆ ข้อดีของพวกวิปปิ้งครีมเหล่านี้นะคะ คือพอ base มันจืดแล้ว base มันไม่หวานแล้วมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าเราเติมกลิ่นอะไรลงไปนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่เราสามารถเติมลงไปได้นะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ ทั้งสามารถเติมหัวนมผงลงไปนะคะ เติมไอซิ่งนะคะ หรือว่าบางคนที่เขาอยากจะให้ตัววิปปิ้งครีมคงคงตัวอยู่เนี่ยนะคะ เขาก็จะเติมเจลาตินลงไปนะคะ วิธีการเติมเจลาตินเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องเอาเจ้าเจลาตินเนี่ยไปบูมซะก่อนในน้ำในน้ำเย็นๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำผสมตอนที่เจลาตินอ่อนตัวแล้วถ้าเป็นเจลาตินแผ่นนะคะ เอาน้ำใส่นิดๆแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟนิดๆนะคะ ให้เจ้าแผ่นเจลาตินเนี่ยละลาย แล้วค่อยมาเทลงไปตอนที่มันเป็น firm peak เนี่ยนะคะ ตีเข้าไป มันก็จะให้ทำให้วิปปิ้งครีมเนี่ยสามารถคงตัวอยู่ได้นะคะคำว่าคงตัวอยู่ได้เนี่ยหมายถึงว่าคงตัวอยู่ได้ดีกว่าการที่ไม่ใส่เจลาติน แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทนความร้อนจำไว้เลยค่ะ ไม่มีวิปปิ้งครีมสดอันไหนนะคะ ที่คุณตีแล้วจะไม่ละลายนะคะ ถ้าโดนความร้อนมันละลายหมดค่ะ เพราะว่ามันคือครีมสดนะคะ ส่วนเวลาที่เราอยากได้รสชาติอื่นๆนะคะ เราก็จะผสมลงไปนะคะ ในขั้นตอนตอนที่มันเป็น firm peak แล้วนะคะ เช่น พวกน้ำเชื่อม flavor กลิ่นต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมะม่วงสตรอเบอรี่กีวีอะไรคุณสามารถเติมลงไปได้นะคะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นนั้นเลยนะคะ ส่วนหัวนมผงเนี่ยเวลาที่เราเติมลงไปเนี่ยข้อดีของมันคืออะไร หัวนมผงกับวิปปิ้งครีมเนี่ยเวลามันจับตัวกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีความคงตัวคงรูปอยู่ได้ดี ดีดีมากกว่าที่เป็นแบบวิปปิ้งครีม plain plain นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ตอนที่มันเป็น firm peak เหมือนกันนะคะ ก็คือตีตีไปช่วงที่มันเป็น firm peak นะคะ ส่วนนมข้นหวานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมมันลงไปได้เช่นกันนะคะ มันก็จะให้ความแบบว่านัวๆนะคะ จากครีมที่จะเป็นครีมจืดๆธรรมดา มันก็จะมีความนัวๆของกลิ่นนมข้นหวานนะคะ เราใส่ตอนไหนคะ ตอนที่เป็น firm peak เหมือนกันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วจากนั้นเราจะไปบีบเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าครีมอันนี้มันแข็งเกินไปเราทำไงได้ เราก็สามารถที่จะเติมพวกนมสด นมข้นจืดอะไรเงี้ยลงไปได้ตามเนื้อที่เราต้องการนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งในการผสมสิ่งต่างๆลงไปในวิปปิ้งครีมค่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะ จะเป็นปัญหาที่ถามกันมามากเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราตีที่บ้านนะคะ หัวตีของหนูมันไม่ได้เป็นแบบนี้ของหนูมันเป็น hand mixer นะคะ ซึ่งเจ้า hand mixer เนี่ยมันก็จะเป็นหัวตีแบบว่าแค่สี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ใช่หัวตะกร้อทีๆนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันไหมเวลาตีแน่นอนค่ะการจับอากาศของสิ่งที่เป็นหัวตะกร้อนะคะ กับสิ่งที่เป็น หัวตะกร้อของพวก hand mixer เนี่ยมันจะต่างกันนะคะ เพราะว่าหัวตะกร้อของเครื่อง home use เนี่ยมันจะถี่มากๆเลย เพราะฉะนั้นการจับอากาศเข้าไปเนี่ยมันจะดีมาก เพราะฉะนั้นเวลากดเนี่ยโหตีปึ๊บปึ๊บด้วยความแรงสูงเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ขึ้นเป็นครีมแล้วนะคะ ส่วนไอ้เจ้าตัวที่เป็น ของเจ้า hand mixer เนี่ยนะคะ มันจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ กว่าที่มันจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างนะคะสองอันนี้มันจับอากาศต่างกัน แต่สามารถขึ้นเป็น whippingcream ได้เหมือนกัน หวังว่าเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ที่เราเล่ากันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับเบเกอรี่ของตัวเองค่ะ